สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากเราประกอบ แอล อี ดี นะครับแปดคูณแปดจำนวน แปด ชั้น แล้วก็บัตรกรี นะครับในแนวดิ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยในแนวดิ่งเราบัตรกรีอย่างนี้นะครับ บัตรกรีอย่างนี้ นะครับนั่นแสดงว่าเส้นแนวดิ่งเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับหกสิบสี่ เส้นกันนะครับ รอบนี้นะครับเราใช้เส้นหนาหน่อยนะครับ คือเส้นหนาหน่อยอ่ะมันอาจจะดูแน่นไปหน่อยนะครับ แต่เพื่อความให้มันแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปจะลองทำ แบบใช้ขาของ แอล อี ดี ดูนะครับ พอเราได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ขั้นต่อมาก็คือเรื่องเป็นเรื่องของวงจรนะครับ ซึ่งก็เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ แทนที่จะต้องมานั่ง นะครับ นั่งทำวงจรเองอะไรเองเนี่ยนะครับ ผมก็สั่ง เนี่ย พี ซี บี นี่อยู่ที่ฮ่องกงนะครับ เราสั่งส่งไฟล์ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วนะครับ เราก็ได้วงจรมา แผ่นวงจรมานะครับแผ่นวงจรเนี่ยนะครับ มาพร้อมบัตรกรีเรียบร้อยเลยนะครับ มี รายละเอียดอุปกรณ์เรียบร้อย เราก็จะใช้ Shift Register ทั้งหมดเนี่ยนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ละฝั่งสี่ฝั่งนี้ฝั่งสี่นะครับ เป็นแปดตัว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับขับ คาโทดนะครับ อันนี้คือ drive anode แต่ละตัว ตัวต้านทานนะครับสำหรับแต่ละแต่ละ แต่ละตัวตรงนี้นะครับ แต่ละแนวดิ่งตรงนี้เลยนะครับ ที่จะขับมันนะครับ ซึ่งก็ฝั่งนี้ก็เรียงกันไปเลยนะครับ เจ หนึ่ง เจ สอง เจ สาม ก็เรียงกันไปเลยนะครับ นะครับส่วนพอพอเสร็จพอวงจรเสร็จอะไรเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็ติดเรียงเลย หกสิบสี่ เส้นออกไปนะครับ ส่วนไอตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันก็จะมี อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็ต่อ แต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ พอบัตรกรีนะครับ แนะนำนะครับใส่ซ็อกเก็ตให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้วงจรมาแบบนี้โอเคนะครับอันนี้ผมทำแล้ว ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เป็นวงจรมาเป็นแบบนี้เลยโอเคนะครับ คราวนี้เนี่ย ผมก็ใช้สายแพรนะครับ ในการต่อแปดเส้นนะครับ ผมซื้อแบบยี่สิบเส้นมา แล้วก็แบ่ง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 กันไป มีโค้ดสีให้เรียบร้อยจะได้ไม่หลงนะครับ ได้มาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็บัตรกรีนะครับนี่อย่างนี้คือแถวที่หนึ่ง ปึ๊บนะครับ เรียงเลยนะครับ อันนี้ก็แถวตัวต่อไปก็แถวที่สองตัวต่อไปก็แถวที่สามตัวต่อไปก็แถวที่สี่ ฝั่งนี้ก็แถวที่ห้าเริ่มฝั่งนี้นะครับห้า นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อห้าอยู่อันล่างสุดครับห้า แถวที่หกแถวที่เจ็ดแถวที่แปดนะครับบัตรกรีอย่างนี้นะครับด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ เห็นแล้วนะครับ ข้อแนะนำก็คือว่าตอนบัตรกรีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอย่าใส่ ไอ ซี เข้าไปนะครับ สายหลุดสายขาดอะไรเวลาลองอะไรที่หลังนี้ใส่ผมโดนมาแล้วนะครับ ก็คือว่าสายตรงนี้ขาดไปเส้นหนึ่งบัตรกรีปุ๊บอันเนี้ยสายจุดพวกนี้มันต่อกับทุกพินนะทุกทุก ทุกขาสิบสี่หรือสิบสามของของพวกนี้ทุกตัวเลย มันไปหมดเลยครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด มันแนะนำว่าเวลาซื้อไอไอ Shift Register ตัวนี้เนี่ยนะครับ เจ็ด สี่ ห้า เก้า ห้าเนี่ยนะครับ ซื้อมาเยอะๆเลยนะครับ เผื่อข้อผิดพลาดนะครับ เผื่อมีผิดพลาด นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับไอ้แปดขาฝั่งนี้เนี่ยนะผมใช้วิธีเชื่อมง่ายๆเลยนะครับเพราะเด่นด้านหลังอยู่แล้วนะครับ มองไม่เห็นอยู่แล้ว เพราะช่วงนี้เป็นการทดลองนะครับ ถ้าทำสวยงามเนี่ย เราต้องจิ้มจากนี้ขึ้นไปนะครับทำเส้นนั้นขึ้นไปเชื่อมแต่ละชั้นแต่ละชั้นเห็นไหมครับทำแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นเลยนะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ เรียงกันไปถ้ามันผิดด้านก็ค่อยมากลับมาแก้ไขนะครับ คราวนี้เนี่ย ฝั่งที่ต่อมากับ นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราเนี่ยนะครับ Arduino เนี่ยนะครับ เราก็มีสายสัญญาณนะครับ ก็แค่ สาม เส้นนะครับ สาย ground อีกเส้นนึงก็เป็น สี่ เส้น แล้วก็สาย power ที่จะจ่ายให้กับ กับไฟ แอล อี ดี ของเรา ผมแนะนำว่านะครับ ใช้นี่ผมใช้ regulator นะครับ ให้เหลือ ห้า โวลต์แท้ๆนะครับ ป้องกัน ไอ ซี พัง ป้องกันบอร์ดพังนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราใช้ถ่านนะครับ อย่างอันนี้มันก้อนละ ก็ชาร์จเต็มนี่ สี่ โวลต์นะครับ ก้อนละ สี่ โวลต์ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ก็ได้ แปด โวลต์กว่า ที่มัน สามจุดเจ็ด ชาร์จได้ สี่ นิดๆ ก็ได้มา แปด โวลต์กว่านะครับ ปล่อย แปด โวลต์เข้าไปเนี่ยโอกาสเสี่ยงสูงนะครับ ยิ่งยิ่งเราต่อกับ servo เนี่ยนะครับ ถ้าเราเล่นตัว servo เนี่ยนะครับ แปด โวลต์นี่เสี่ยงนะครับ พังเลยนะครับ ผมพังไปหลายตัวนะครับ ก็เลยตอนหลังก็สั่ง regulator มาตัวละชิ้นชุดนี้ ห้าสิบ บาทมั้งนะครับ นะครับ ใส่สวิตช์ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ต่อกับ พี ซี ผมก็เสียบไฟบวกเข้าไปด้วย นะครับเพราะ ground มันร่วมกันอยู่แล้วนะครับ ผมก็เสียบ ground ไปเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไฟบวกมาเสียบเข้าไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบอะไรสวยงาม ผมก็ต้องรองแผ่นพลาสติกไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ นะครับ โอเคนะครับ สายแพรนี้เนี่ยนะครับ เส้นใหญ่กว่าสาย สายที่แบบ เส้นใหญ่กว่าสายแบบนี้ซะอีก jumper แบบนี้ซะอีกนะครับ แข็งแรงกว่าด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ ครับใส่ regulator เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ด้านหลัง คงต้องซ่อนไว้ด้านหลังหน่อย นี่เราถือว่าเป็นด้านหน้านะฮะ คงต้อง ยึดแบตเตอรี่ไว้ด้านหลัง นะครับโอเค ตอนนี้วางไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เวลาเปิดออกมานะครับ ตอนนี้ผมเขียนโปรแกรมมาแล้วนะครับ รอมาแล้วนะครับ โอเค ก็ประยุกต์กันตามในเว็บนั่นแหละนะครับ โอเค เปิดมาปุ๊บนะครับ ช่วงแรกโปรแกรม โอเค อันนี้เป็นแบบ wave นะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับไมโครคอนโทรลเลอร์ในการแสดงผลแบบนี้มี สอง แบบนะครับ เขียนแบบว่าวน loop ซึ่งบริหารจัดการ loop กันต่อเนื่องเลย อันนี้จะลำบากมากนะครับ หรือเขียนอีกแบบนึงคือแบบ interrupt นะครับ นั่นคือทุกๆ ทุกๆ กี่ millisecond ก็ว่าไปก็คือมันก็จะไปอ่านข้อมูลมาแล้วก็ส่งมาให้ชุดนี้ เราก็มีหน้าที่เขียนข้อมูลลงไปใน array นะฮะ แล้วมันก็แสดงผลวนไปวนมา มันก็ refresh rate มันก็จะสูงมากทำให้เรารู้สึกว่าเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะฮะ นี่นะครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะนะครับประสบความสำเร็จในการประกอบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ โอเคนะครับสามมิตินะครับ อันนี้ผมหมุนวนอยู่ สาม แบบนะครับ คลื่น กระแสเนี่ยนะครับ ต้องใช้ power supply แยกต่างหากแล้วครับ เพราะถ้าติดหมดตัวละ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ห้าร้อย ตัว ปาเข้าไป ห้าร้อย ตัว ก็ ห้า แอมป์ก็ไปแล้วมั้งครับ แต่ว่าเนื่องจากมัน refresh rate นะครับ มัน rate มันก็ต่ำมาก ถ้าตัวละ หนึ่ง มิลลิแอมป์ก็ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็ไปแล้วนะครับ ก็เป็น เอ่อตีไปตัวละ สอง มิลลิแอมป์ก็โอ้เป็นแอมป์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย power supply เราก็อุ่นๆนิดนึง ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานหนักนะครับ ตัวที่เสียบ่อยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ขับชั้นเนี่ยนะครับ เพราะว่ากระแส มันขับทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์รับกระแสอยู่ชุดละ สอง ตัวนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย Shift Register ตัวอื่นนี่ขับ LED แค่ ตัวเดียว ตัวเดียวในแต่ละชั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตวิดีโอสำหรับโปรแกรมอื่นๆนะครับ ที่ได้ลองเขียนไว้นะครับ สวัสดีครับ